สวัสดีค่ะ แจงภรรยาแจ๊สชวนชื่นเคลื่อนไหวเศร้า รู้ต่อตุดยอดเพื่อนรักจากไป เศร้ามาก แจง ปุณณสาภรรยาแจ๊สชวนชื่นเคลื่อนไหวเศร้า รู้ข่าวต่อตุดยอดเพื่อนรักจากไปลั่น ขอบคุณความรักดีๆที่มีให้กัน จากกรณีการเสียชีวิตของต่อตุดยอดหรือต่อวรวิทย์ไกรวิทูลเพื่อนสนิทของแจ๊สชวนชื่น นักร้องนักแสดงตลกชื่อดังและแจง ปุณณสาภรรยาทั้งนี้ เมื่อทราบข่าวแจงได้โพสต์ภาพต่อตุดยอด พร้อมด้วยข้อความอาลัยระบุว่า เดินทางปลอดภัยเพื่อนเอ๋ยขอบคุณความรักดีๆที่มีให้กันเสมอ ขอบคุณมากๆ เพื่อนกันตลอดไป โดยต่อวรวิทย์นั้นเป็นเพื่อนของแจ๊สที่สนิทสนมกันมาเป็นเวลานาน ซึ่งเขาเป็นสมาชิกวงแจ๊สสปุกนิก ปาปิยองกุ๊กกุ๊ก ควบคู่ไปกับการทำกิจการส่วนตัว อย่างการทำร้านลูกชิ้นหมูบักต่อด้วย ครั้งหนึ่งแจ๊สได้ทำเพลงโคตรเสี่ยวบอกเล่าเรื่องราวของเขาและต่อวรวิทย์ไกรวิทูล ที่เดินทางผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากและสนุกสนานมาด้วยกัน ซึ่งผลงานนี้ต่อก็ได้มาร่วมแต่งและร้องแจมด้วย โดยเนื้อร้องได้เป็นการผสมผสานระหว่างภาษาอีสานและภาคกลาง ในส่วนของ MV แจ๊สและต่อก็ได้ถ่ายทำกันที่ดาดฟ้าของบ้านแจ๊สเพื่อถ่ายทอดความซี้และมุมสนุกสนานของพวกเขา โดยทั้งสองได้รับหน้าที่ Art Director ของผลงานนี้ ก็ได้ทำภาพออกมาในรูปแบบภาพขาวดำ ขอบคุณทีนิวค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ